สวัสดีครับ นี่ทุกคน ผู้เจ้าจำได้บ่รถของเราผู้ใดนี่ วันนี้เกี่ยวสองคนเกี่ยวสองคัน เสกฤทธิ์เพิ่งเสร็จมาก็ ย้ายมารุมกันครับ โอ้ตาน้อยโอ้ตาน้อยสวัสดีครับ
ครับ
เราเจอกันแล้วเมื่อเช้าหนึ่งรอบ
เออ ฮะ เรียกแล้วไม่ได้มึงเรา
<laughs> ตาโยตุลบ่
เอออันนี้ยกหัว
เห็นน้อยจำโยตีเด้
เออน้องจำโยอ่ะที่ท้าตุ๊กอะไรท้าเนี่ยว่าเกี่ยวเกี่ยวอะไรเกิดนะ
อ่า
ว่ามีการเล่ารถบัส
บาท โอ้บางเบิด
เจ็ดสิบว่าไงครับเจ็ดสิบ
อยากลองอะครับ
เออเขาเองจะฟ้อง มันยกร้อย ให้ดูว่าต้องอ่านตัวลูกเราเรารถรถ
เออเลื่อเลื่อ
ตุ้มตุ้มลูกมาเลย เนี่ยเที่ยวนี่เหรอ
เดี๋ยวให้ตาน้อยสั่งงานกันครับ เฮ้ยตาน้อยร้อยเจ็ดห้า ที่เกี่ยวสองคัน อ๋อบ้านราบอเต็มเนี่ยอยู่ บริเวณนี้ จากนี่ไปถึงศรีสะเกษนี่จะเป็นนาตาน้อยทั้งหมดเลยครับ <laughs> ตานี้อันนี้ของรา
รองนายกเนี่ย
โอ้จุยถ้าแต่ของตาหน่อย ว่าแต่สิเกี่ยวเขาตาหน่อยเนอะของตาจะรถไหม
ที่บ้านมาบ้านหน่อย
อ๋อโนติดมาเดี๋ยว โนติดพรำ โอ้ปีนี้จะดาวบนเจียเลย <laughs> โอ้ตาน้อยจะทำนาเยอะเลยปีนี้นะ อีกห้าแปลงยังไม่ได้เกี่ยว ตาอีกสองอุ้ม สามอุ้มเต็มไหม เราใบ
อันนี้สามอุ้มเลย
โอ้นี่สามอุ้มบ่
อืม
แม่มสามอุ้มก็ได้หลายใช่ปะอีกสองอุ้มไม่ดิเต็ม เบิดอนุราบอ
ไอ้เขียว
เขียวใช่ปะ
เขียวนนท์เสน่ห์
บักเลนะ
อืม ในกลางกลางที่เนี่ยอะไรนั่น
อ๋อ
ไอ้เขียวที่มันขับไอ้ของสเปรย์แต่ก่อนนะ
เนาะ
พวกไอ้เขียวพวกไอ้นี่เลย
อ๋อในลุงรองมาช่วยครับอีก
ก็นู่นไปวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
ฮะบอก
พลทหารเนาะ
โอ้ก่อนไปรับใช้ชาติ อยากเจอจริงๆไอ้ร้อยห้าเนี่ยเบอร์ เขาเอาเจ็ดสิบมากอยู่บ่ซ้ำนกคุมอยู่วะ <laughs> เอาลุยเลยลูกเป้
เดี๋ยวบอกมึงก่อน
เดี๋ยวไปดูเขาเกี่ยวสองคันเลยนี่อู้เขางามแต่ว่า
จะบอกไปว่า
เขาห่วงไงครับแต่ว่ามีหยามีหยาเนี่ย
ไป
แต่ว่าลวงใหญ่ๆมากเลย
จากจากไอ้กองที่มันสุดแล้วเอาไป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 เดี๋ยว นี่นี่ขึ้นไปนู่นแล้วก็เอาของมานี่ เฮ้ยไอ้ตัว
เลยเลย เลยเลยเลย เอาไล่ตูดกันเลย ไปขึ้นขึ้นตรงไหน อู้ เกี่ยวคนละบิ่งครับ โอ้ ไม่ต้องคุ้นเลยบ่ บ่ จัดไปเลย
แล้วเมื่อเช้ามันขึ้นอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้มันก็โหดแต่ว่า
เดี๋ยวมานี่
โอ้ยก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ แต่ลงนี่หัวเสียบมั้ยนี่ เบาๆลงไป อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เขามีสองคันครับซิคริต เอาดึงคันเร่งใส่อีกเอา <coughs> ตบคันเร่งใส่อีกเอา นี่ครับ เบิร์ดเจียวอยู่นี่แต่เช้าบ่
เออลงตอน เกือบบ่ายแล้ว
ไปลงอีกที่หนึ่งมาแล้ว อืม เสร็จเสร็จตรงนี้ไปไหนต่อ
น่าจะจอดมั้ง
เอาเสร็จนี้จอดก่อน ฮะแล้วมันไม่ไปนู่นเลยโจ
อันเดียวเอาเก็บไว้
ไหนอันเขียวตึมตรา
ก็น่ะไอ้นั่นเขียวๆเอาไว้ตาม
อ๋อเขาจะให้เกี่ยวเอาแต่พอเหลืองๆนี่ไปไปขายอ๋อ ว่าอยู่ว่าทำไมมันไม่ไปนู่นเลยเอาจัดไปครับ
โลนะเจ็ดสิบ
ไม่ไหว
ถ้าไม่งั้นที่โล
มาอายเขาเลยนี่ <laughs> ไอ้เจ้าที่ไม่อายเขาเว้ย โอ้ ไล่ <coughs> สองคันเลยครับ <coughs> เรือเรือแค่นี้บ่ เรือสองแค่นี้ สองบิ่ง
คนสิบไร่อะ
อ๋อนี่ทั้งหมดนี้สิบไร่บ่ สิบไร่สิบตรงนี้ก็น่าจะจอดครับเพราะว่า นี่ก็บ่ายๆแล้วบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามเสร็จพอดี
รู้แปดไร่ก็มาตามพอแล้ว แปดไร่แล้วก็ย้ายมานี่เลย
เมื่อเช้า อ๋อเสร็จไปไร่ก็มานี่ไอ้คลิกก็ลงนู่นอ๋อ ข้าวเขาก็รวงใหญ่ดีเถอะวะ
ต้นใหญ่เลยไม้มันจะ
ถ้ามันหนาแล้วมันยืนงี้มันก็พอว่าได้ถ้ามันหนาแล้วมันล้มเลย
ล้ม โอ้ยโน่นติดโอยเก็บเสร็จทันเขา
เออ กลับไปต้องเช็คลูกปืนใบมีดหน่อยนะไอ้คริส ไม่รู้ว่า แตกหรือเปล่า แต่เสียงดังอยู่ <coughs> แม่มันเกี่ยวเสมอดินไปเลยไหม โอ้ต่อต่อต่อลูกเว้ย โอ้ แถวบ้านเรายังไม่สุกเลยครับที่นี่สุรินทร์นะพี่น้อง ข้าวเหลืองเต็มทุ่งครับ เขียวๆไม่ค่อยมีแล้ว เขาเกี่ยวจนจะหมดทุ่งแล้วบ้านเรายังไม่ได้ถึงไหนเลย เอาโอเคผมเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ